ขอบคุณนะโย
ขอบคุณผมเรื่องอะไร
ก็ที่นายช่วยฉันจากไร่อ้อยไง แกเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว
คุณไม่ต้องมาพูดเลยนะ พี่แก้วเล่าให้ฟังนะว่าคุณน่ะดื้อวิ่งเข้าไปในไร่อ้อยทางทางที่ไฟยังไหม้อยู่ทำไมคุณไม่ห่วงตัวเองบ้างอะแล้วถ้าเกิดคุณไม่ฟื้นขึ้นมาน่าจะทำยังไง คุณเป็นผู้ใหญ่บ้านนะไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่
นี่
คุณ คุณรู้ไหมผมกลัวแค่ไหนอะตอนที่คุณหยุดหายใจอะ
อืม
อะไรอะคุณ
อืมนายเห็นไหม ฉันยังตัวอุ่นอยู่เลยนะ ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมไปตามหมอก่อนดีกว่า พี่แก้วไปตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าตามหมอได้หรือยังเฮ้ยคุณ คุณจะทำอะไร
อืม
ไม่ได้ คุณอยู่นิ่งๆก่อน คุณเจ็บอยู่นะเนี่ย
ฉันหิวน้ำ
คุณก็บอกผมสิ
หิวน้ำ
รู้แล้ว
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ